สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ได้มาทำบุญแล้วก็ได้ถือกระปุกออมบุญนะคะที่เราสวดมนต์เสร็จแล้วทุกครั้งนะคะ แล้วเราก็หยอดลงไปหยอดเหรียญใส่บาตรพระทุกวันนะคะ พอเรามีเวลามาทำบุญที่วัดนะ เราก็นำกระปุกออมบุญของเราเนี่ย มาถวายปัจจัยมาถวาย ชำระหนี้สงฆ์บ้างหลายๆหลายๆอย่างเลยที่วัดนี้ได้หมดทุก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกที่ท่านเอาไว้ให้เราใส่อ่ะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปใส่ ทำบุญด้วยกันที่ เขาเรียกที่ตู้ ที่ตู้บริจาคต่างๆในวัดกันเนาะไป นี่นะคะกระปุกออมบุญของเรานะคะ แล้วก็ จะเอามาใส่ตู้บริจาคของในวัดที่วัดเนี่ยทุกตู้เลยแล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราจะใส่ เท่าไหร่ยังไงนะคะ แต่นี่ นะคะ ใส่ตู้ แล้วแต่เราเลยนะคะ ตามศรัทธานะคะ เพราะกระปุกออมบุญของเราเนี้ย เราสวดมนต์เสร็จแล้วทุกวันใช่ไหมเราก็หยอดใส่ แล้วเราก็ สะสมมาทำบุญที่วัดกันนะคะ สาธุนะคะ นี่ ไปดูแล้วแต่ศรัทธาเลยนะคะ นี่ค่ะนะ